ถูกไหมคะตุ๊บตับเริ่มต้น100เลือกได้เลยนะ อยากทานแบบไหนนะจ๊ะถัดมาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ถัดมาเลย ถัดมาเลยนะคะ ใกล้ๆกันอุ้ยม้วนไม่ทันสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะลูกค้ารอครู่หนึ่งนะ โอ้ มือม้วนก็แบบม้วนอย่างไว กำลังดูพี่เขาแบบไวมากเลยนะคะ เทอันนั้นเอาแป้นลงอันนี้ม้วนอันนั้นแอมอยู่หน้าร้านพรกมลทองม้วนสดค่ะพี่แอลเนี่ยมาอยู่ที่นี่เลยนะ มาอยู่ที่นี้เลยนะคะ ไม่ได้อยู่หน้าร้านเยาวราชกันแล้วทีเดียว บอกแล้วว่างานคนส่งลูกค้าเนี่ยทำพิเศษเจ้าของร้านลงมาดูแลเองนะคะโปรโมชั่นหอยจ้อปูทองเยาวราชค่ะหอยจ้อปู2แพ็คบวกกับ5ชิ้นกุ้ง1แพ็ค200 บาทเท่านั้นค่ะไม่ผิดนะคะปอเปี๊ยะเป็ดรมควัน2แพ็ค200 บาทเท่านั้นปอเปี๊ยะเป็ดรมควันนี่10 คะแนนเต็มเลยนะเมนูโปรดของพี่โกติอารามบอยเลยค่ะอีกหนึ่งเมนูเมนูนี้ทุกคนชอบแอมก็ชอบถั่วปูทอง2แพ็ค200 บาทเท่านั้นเองเหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบไม่ทอดแต่ถ้าลูกค้าอยากให้ทอดเราก็มีบริการนะคะใครตามหาร้านหอยจ้อปูทองเยาวราชอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมายืนอยู่ตรงนี้กันแล้วเชิญเลยค่ะเชิญเลยชิมกันก่อนได้เลยเดี๋ยวมันค้างคา เดินชิมกันก่อนได้ ถัดมาเลยค่ะใกล้ๆกันตุ๊บตับสุพรรณ โอ้ สวัสดีนะคะ เฮ้ยวันนี้โกอ่อนมาแล้ว
ถ่ายได้ไหมคะขออนุญาตถ่ายนะ
เห็นไหมคะคุณลูกค้าได้ไหม นี่คือตุ๊บตับสุพรรณนะคะของดีของเด็ดส่งตรงและเป็นขนมโบราณมาจากสุพรรณบุรีเลยในแต่ละวันในแต่ละรอบเนี่ยถ้าลูกค้าได้ยินเสียงเป็นเหมือนแบบตึงตังตึงตังไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้เกิดอะไรแต่เป็นการทำขนมตุ๊บตับในงานของเราอาต่อยแล้วก็ทุกๆคนนะคะคนต่อยยกทัพเนี่ยเราจะเน้นว่าของเราเนี่ยต้องสดใหม่คือทำกันสดๆเลยถ้าสามารถ cooking ตรงนี้ได้คุณพ่อชิมก่อนได้เลยนะไอ้นั่นถั่วตัดก็ดีพ่ออันนี้มาใหม่ ตุ๊บตับไส้งาดำ อร่อยมาก มันจะมีความหอมของงาดำ ส่วนตรงหน้าน้องค่ะ ชิมได้เลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะพ่อ อันนี้เราเรียกโกอ่อน เหม็นครึ้ง ฟักหวาน อันนี้เราจะมีเป็นแบบขนมเปี๊ยะสูตรโบราณประทับตาแดงนะ ถั่วเค็มซอสหวานงาดำถั่วไข่เค็ม ถ้าเป็นแบบกล่องค่ะ กล่องละ60 ถ้าเป็นแบบถุงนะตุ๊บตับเริ่มต้น100เลือกได้เลยนะ อยากทานแบบไหนนะจ๊ะ ถัดมาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ถัดมาเลยนะคะ มากันที่ปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้าง สวัสดีค่ะ ชิมได้นะคะ ลูกค้าดูน้องปลาแล้วชิมน้องกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นปลาส้มนะ ได้ได้ได้ ใช่ค่ะแม่ ได้ได้แม่ชิมก่อนได้เลยแม่ แม่แบบไหนแบบนี้เลยโอเคจัดไป คือเราจะมีแบบกล่องเริ่มต้น101แล้วก็แบบชิ้น60 บาท เหมือนกันหมดเลยค่ะ แม่เลือกได้เลย ใช่ใช่ชิมได้นะชิมได้ ชิมได้ชิมได้ ลูกค้าหลายท่านบอกเพิ่งซื้อไปใกล้จะหมด มาเติมของได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหน วันนี้ถ้าใครอยากกินปลาส้ม แล้วแบบโอ๊ยใกล้จบงานอีกประมาณ4 วันเดี๋ยวงานเราจะหมดแล้วนะ มาซื้อเป็นแบบดิบเอาไปทำทานเองก็ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย นี่คือปิ่นมณีค่ะ ใครยังไม่เคยลองปลาส้มหนึ่งเดียวในงานของเรามากันได้แล้วแบบไร้ก้างชอบอันนี้แหละ ไม่ต้องมาแกะให้เหนื่อยเขาเคี่ยวออกมาแล้ว ชิมได้นะคะ หลายคนต้องมีอะไรอะไรนะคะ อันนี้เราเรียกปลาส้มนะ ต้องมาลองชิมดู น้องบรรยายรสชาติแบบไม่ถูก แต่รับรองทานแล้วถูกปากถูกใจแน่นอนนะคะ